วัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนุ่นนะคะ โรงเรือนข้างบ้านของเรา พอดีว่ามีคุณพี่คนนึงเขาถามมาเขาเป็นพี่หรือน้องอะน่าจะเป็นพี่เรามโนว่าเราตัวเองเด็กไว้ก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเน็ตมันช้าคุณพี่พานลบเซอร์เวย์นะคะเขาถามมาว่าโรงเรือนข้างบ้านแดดประมาณนี้เนี่ยมันเลี้ยงสายพันธุ์ไหนได้บ้างเราจะเอาประสบการณ์ตรงของเราเลยนะคือของคนอื่นเป็นไงไม่รู้นะแต่เท่าจากที่นุ่นเลี้ยงจะบอกต้นที่เลี้ยงไม่ดีละกันอ่ะต้นแรกเลยนะคะต้นที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราดูชื่อมันก่อนนะต้นนี้ค่ะตอนที่ซื้อมาตอนแรกมันสวยมากคือสวยมากๆสวยสุดๆแต่ว่าพอตอนนี้มันมีลักษณะทรงแบบเป็นยืดยาวนะคะต้นนี้เขาจะอันตรายนิดนึงเพราะว่าหนามเขาจะเป็นหนามเหี่ยวหนามเกี่ยวนิ้วค่ะต้นนี้มีชื่อว่าเมมเอ้ยอ่านว่าเมมไม่ได้ต้องอ่านว่าแมมเพราะว่ามันสระแอมอม้ามอม้าแมมแมมเปเลสเดลาโลเอาใหม่แมมเปเลสเดลาโลเซ่โอ้โหชื่อโคตรแจ่มเลยต้นนี้นะคะเลี้ยงไม่ดีค่ะแอดแอเพราะว่าอาจจะด้วยนุ่นเลี้ยงไม่ดีเองหรือแสงอาจจะไม่พอนะคะแต่พยายามแล้วนะน้องก็ออกทรงยืดยาวไม่สวยเดี๋ยวหาดูก่อนว่าเรามีต้นไหนเนี่ยต้นต่อมานะคะต้นพันธุ์อะไรวะโอเคทุกคนมันหาชื่อยากๆมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าโรงเนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ได้เลี้ยงพวกแมมยกตัวอย่างให้ดูอีกต้นหนึ่งก็คืออันนี้นะคะดูลักษณะหัวเขามันยืดยาวนะแล้วเห็นปะมันมีเอวแบบขยักขยักเหมือนบางช่วงเฮ้ยแสงน้อยว่ะมันก็จะหดเข้าพอบางช่วงเอ้ยแสงเริ่มเยอะมันบานออกแล้วพอช่วงนี้เอ้ยแสงน้อยมันก็หดเข้าอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยทรงไม่สวยนะคะเสียไปเลยอีกสักต้นนึงนี่นะคะก็เป็นตระกูลแมมเหมือนกันนะคะเอวคอดเลยอันนี้อาจจะขาดน้ำด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็แสงไม่พอก็ยืดยาวและที่ทุกคนเห็นด้านหลังนะคะเป็นตัวที่เราชอบโฆษณาว่าเราเพาะเมล็ดเองทำลูกเองนะแต่ดูลักษณะของมันก็อันนี้ถือว่าไม่สวยนะคะเพราะว่ามันยืดยาวแบบนี้อันนี้แม่มันนะคะเอาไว้ทำแม่พันธุ์แม่พันธุ์ไม่สวยไม่เป็นไรเพราะว่าแสงไม่พอมันก็มียืดบ้างแต่ตัวกลมๆเป็นลูกบอลแบบนี้นะคะอันนี้เขาเรียกเมมขนนกเหลืองก็สามารถถูๆไถๆไปได้นะในโรงนี้ก็โซนด้านหน้าจะเป็นโซนที่เงาบ้านไม่โดนเราก็เลยเอาไว้โซนด้านหน้าคือตระกูลแมมเนี่ยมันต้องการแสงช่วงแดดที่ยาวพูดไม่ค่อยรู้เรื่องคนดูจะรู้เรื่องไหมช่วงแดดที่ยาวนะคะแต่ว่าไม่ใช่แดด 100% นะไม่งั้นเดี๋ยวไม้เขาจะทนไม่ไหวไหม้เน่าตายนะคะทรงกลมๆแบบนี้ทางนัก cactus ถือว่าสวยนะคะอันนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปต้นที่นุ่นเลี้ยง ลงนี้แล้วเหมือนแดดไม่พออีกต้นหนึ่งก็คือคามิเน่นะคะคามิเน่มันก็ยืดยาวพอสมควรนะแต่มันออกสไตล์เดียวกับขนนกขาวเหมือนกันดึงมาปักแล้วมันก็จะเป็นกลมๆถ้าเกิดไซส์เล็กนะคะแต่ถ้าเกิดไซส์ใหญ่แบบนี้เราอาจจะต้องตัดครึ่งเลยและเอาไปปักใหม่มันจะออกรากคามิเน่นี่ออกรากง่ายนะคะถือว่าเลี้ยงได้ถามว่าดีไหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เลี้ยงได้นะคะเลี้ยงได้ค่ะต้นต่อมานะคะก็คืออันนี้หลายคนอาจจะตกใจว่าทำไมทรงมันยาวๆแบบนี้แต่ถ้าเขาโตมาหน่อยเขาจะอ้วนเองนะคะก็คือเป็นธรรมดาของเขาอันนี้ถือว่าเลี้ยงได้นะคะพันธุ์นี้คือไมลิโอไอที่หยักๆตรงนี้หนอนกินนะคะหนอนกินไม่ใช่โรคหรือเอลคอดไม่ใช่นะคะหนอนมันกินก็ถ้าเกิดว่ามันไม่อ้วนหรือยืดยาวเรื่อยๆแบบนี้เราอาจจะใช้การงดน้ำให้น้อยลงแล้วก็ให้โดนแดดมากขึ้นนะคะไมริโอเลี้ยงได้ค่ะโอเคมาต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้ค่ะชื่ออิลุสมุนะคะเป็นแมมชนิดหนึ่งเหมือนกันซึ่งนุ่นก็บอกแล้วว่าโรงที่แดดน้อยแบบโรงนี้นะคะก็จะเลี้ยงพวกแมมไม่ค่อยดีแต่นุ่นจะดันทุลังเลี้ยงไอ้ต้นนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นแมมที่มีเวลาโตนะมันจะมีปุยข้างบนแบบสีขาวปุกปุยน่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวโชว์รูปให้ดูตอนโต น่ารักไหมแต่ดูนุ่นเลี้ยงสิมันยืดยาวหมดแล้วอะนุ่นก็เลยสร้างโรงเรือนหลังน้อยเอาไว้ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวทุกคนก็ติดตามกันนะคะโรงเรือนหลังน้อยตึ้งแอะ โฆษณาว่ะ โฆษณาช่องตัวเองเยอะๆเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะถ้าเกิดว่าทำใจไม่ได้ที่น้องยืดยาวตัดครึ่งเลยเฮ้ยเราสายโหดอยู่แล้วตัดครึ่งแล้วเอาไปปักดินนะงอกเชื่อดิเยอะเลยแหละเป็นไม่แน่นะไอ้ตรงตัวโคนจะเป็นพุ่มสวยเลยเดี๋ยวโรงเรือนหลังน้อยยังทำไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวรอเสร็จก่อนแล้วก็จะเอาไม้ที่มันทนๆหรือไม้ที่ชอบแดดไปไว้ก็มีแค่นี้นะคะส่วนพันธุ์อื่นๆนอกนั้นก็เลี้ยงได้สบายเลยนะคะเช่นฮาโวเทียเนี่ยได้แน่นอนฮาโวเทียสำหรับนุ่นนะที่นุ่นเลี้ยงมามันไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่นะเลี้ยงตรงเนี้ยไม่ค่อยโดนแดดสวยมากแล้วก็ยิมโนแอโต ทำไมนึกออกแค่นี้วะพันธุ์อื่นๆทุกคนลองผิดลองถูกกันดูได้ลองเลี้ยงกันดูนะคะก็ยิมโนแอตโตเลี้ยงได้สบายมากเลยสวยงามใครมีโรงเรือนข้างบ้านแบบนี้ก็ทดลองเลี้ยงดูนะว่าอันไหนเลี้ยงได้เลี้ยงไม่ได้นะคะก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะเพราะว่าทำงานจบอยู่ก็ฝาก Subscribe ไว้ก่อนนะคะบ๊ายบาย